ท่านผู้ชมครับการใช้จิตสัมผัสในการยิงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่ผมใช้กับเกมเกมนี้นะฮะ ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะงงเลยครับว่าการใช้จิตสัมผัสในการยิงคืออะไรนะครับหลังจากที่ผมลงคลิป EP ที่แล้วไปเนี่ยเดี๋ยว EP นี้ <laughs> เราจะมาทำให้ดูกันแบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไป ลุยกันเลยแล้วกันนะฮะกับห้องนี้วันนี้มากับปืนบาเลตนะครับ เอ้ย อันที่จากที่ลงคลิปที่แล้วไปนะครับก็มีคนตั้งข้อสงสัยขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ครับมึงจิตสัมผัสหรือว่ามึงโปรกันแน่ใช่ไหมฮะ <laughs> ไปครับ EP นี้เราจะมาลองกันอีกรอบนะครับผม ว่ามันสามารถเป็นไปได้จริงๆไหมนะฮะ <laughs> คุณจะพูดพร่ำเพรื่ออะไรครับเนี่ย จริงๆมันก็คือการยิงไปมั่วๆนะครับนี่นะผมอยู่ว่ามันอยู่ซ้ายมือนะตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ฮะท่านผู้ชมครับไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับผม ก็แค่ยิงไปนะเราคิดว่ามันอยู่เราก็ยิงไปนะครับ ถ้ามันโดนมันก็โดนนะครับ <laughs> นี่ครับบนนี้ต้องมีตัวหนึ่งผมว่า เฮ้ยโอ้โหชัดเลยเอ้ย คือการยิงไปทุกครั้งนะครับเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะยิงได้เราจะเป็นฝ่ายได้ยิงเสมอนะครับผมอย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะฮะ อุ๊ย โอ้โหอยู่ขวานี้ไม่ต้องจิตสัมผัสเลยกูรู้มึงอยู่ นี่นะครับผม บางทีเราก็ไม่ต้องใช้จิตสัมผัสนะ <laughs> เมื่อตาเราเห็นนะครับ โอ้โห คือเหมือนรู้อะว่าแบบมันจะต้องมาแล้ว เข้าหัวด้วยอะครับมันเขาเรียกว่าเน้นๆนะฮะ สัญชาตญาณนะครับจิตมันบอกนะฮะเพราะคู่ต่อสู้เราอยู่ตรงนั้นนะครับ พลาดมาแล้วของกูเนี่ย <laughs> โอเคครับ ไปบอมเบียนดีกว่าทุกคน เฮ้ย เพื่อนยืนเล็งอะไรตรงนั้นอะหรือเพื่อนจะใช้จิตสัมผัสเหมือนเรานะครับ เฮ้ยดูจากเสียงแล้วน่าจะมีนะครับ บนบ้านนั้นแน่ๆครับ อันไหนอุ้ย โอ้โหจิตสัมผัสมันไม่ทำไมไม่โดนวะ เป้าก็ตรง โอ้โหสองตัววะทุกคน อ่ะดิครับ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันแน่ รู้ทุกมุม โอเคครับบนบ้านเคลียร์ อ่ะตัวท้ายซะด้วยนะครับโอ้โหไม่ต้องสืบ อยู่ในเออยู่แล้วนะครับ เฮ้ย น่าจะเคาน์เตอร์ A นะครับออกไปทางนู้นแล้ว โอ้ คือแบบไม่ว่าผมจะซูมไปทางไหนนะครับศัตรูก็มันจะอยู่ตรงนั้นเสมอแล้วผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ <laughs> คือบางทีมันก็ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้จิตสัมผัสอะไรนะครับ งงเหมือนกันนะฮะ <laughs> รู้ดีจริงกู อุ้ย นี่ครับการที่ผมยิงถังก็ไม่ใช่หลักสูตรอะไรนะครับเสี่ยวเพื่อนยิงนะฮะ โอ้โหเดี๋ยว มุมนี้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ได้เปรียบอยู่แล้วแม่งยิงกูยังไงวะเนี่ย อุ้ย โอ้โห ผมว่านะครับไม่ได้มีเราคนเดียวนะที่ใช้จิตสัมผัสในการเล่นนะครับ อุ้ย นี่ฮะดูอย่างคนนี้ครับ โอ้โหเล็งเหมือนดูว่าจะออก เอ้ยนะครับ แต่ดีคนโหดเยอะจริงๆนะครับผม <laughs> เอาจริงนะครับท่านผู้ชมสาระเลยนะคือถ้าคนที่เล่นนานๆเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าศัตรูว่ามันควรจะออกมาตรงไหนนะครับจริงๆไม่ค่อยเกี่ยวนะ แต่มันก็มีวิธีที่จะแยกให้ออกนะครับระหว่างแบบ รู้แบบด้วยสัญชาตญาณกับโปรมองนะครับ เฮ้ย เพื่อนเราคนนี้โหดมากเลยไหนวะเอาไปไหนแล้ววะโอ้โห คนที่เล่นด้วยปืนสีทองๆนะครับ เอา วิ่งเลยเนี่ยฮะเพื่อนซ้ายมือเราคนนี้ครับเล่นเก่งมาก ตัวปลั๊กไฟตายไปแล้วนี่วะ อุ้ย ตกกระ ตกกระใจตกกระใจ เอาไหม ติดเสาอะดิติดเสา โอ้โห รู้แล้วเอ้า มัวแต่พูดนะครับ เอ้ยคือเมื่อกี้ก็เป็นการประมาทของผมเองนะครับที่ลืมคิดไปว่ามันอาจจะมี2ตัวนั่งอยู่ตรงนั้นนะ มุมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าโอ้โหนี่เดี๋ยวนะมันยิงมาได้ถึงตรงนั้นเลยเหรอ เฮ้ย
In their tongue, is Dovahkiin,
ชูแว็บ ซ้ายมือเราตัวหนึ่งนะครับ
Dragonborn.
เนี่ยครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม คือแบบ ยังไงครับมันเป็นเรื่องของจิตสัมผัสนะหรือว่าสัญชาตญาณนะครับผม คือแบบเมื่อกี้นะฮะ ก็ให้เห็นกันอยู่นะครับว่า มันทำได้จริงนะครับ <laughs> ฟุกก็บอกมาเถอะอยู่ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยยิงโดนเฉย คนยิงยังงงนะครับ เผื่อจะโดนอีกรอบ อุ้ยเฉียวนั่นน่ะเฉียวนั่นน่ะหูยเกือบโดนเกือบโดน เฉียวขาเฉียวแขน เริ่มละเริ่มบ้าแล้วกู เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีอยู่จริงๆนะครับท่านผู้ชมตรงรถถังนะเกิดแดงอ่ะมีตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย โอ้ไม่ต้องพึ่งจิตสัมผัสกันเนี่ยกูเห็นนะครับ อยู่ซ้ายมือที่ตัวหนึ่งนะครับปาระเบิดควันออกมา ไหนวะ อันแน่ <laughs> งงเห็นนะเห็น โอ้โห เหลือ3ตัวแล้วเหรอ โอ้ยเสียงเริ่มแหบแล้วครับ พูดเยอะไปหน่อยนะครับผม หุ้ย ทำไมมันไม่โดน เอ้ยจะไปไหนละ โอ้ยทุกคนครับ คือผมท้อว่ะแบบ อะไรที่มันน่าจะโดนนะครับมันไม่โดนนะฮะผมไม่เข้าใจเหมือนกัน เริ่มท้อแล้วฮะ โอ้โหเฮ้ยเกินเพื่อน <laughs> เอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยวะอย่างที่ผมบอกนะครับคนที่เล่นปืนสีทองในทีมเราเล่นโคตรโหดเลย แบบ สุดจริงๆนะ เอ้า นี่ครับเห็นคนที่ยิงถังในทีมมันเองไหม เมื่อกี้ครับมันเป็นเหตุผลที่ผมต้องยิงถังในตรงห้องกลางออกไว้ก่อนนะครับแม่งอันตรายจริง อันตรายกับทีมตัวเองเนี่ยนะครับ ในแชทห้องนี้แบบซุ่มเสี่ยงมากเลย18บวกจัดๆมันจะมีแชทช่วงต้นเกมนะผมอาจจะต้องตัดออกนะครับ คุยกันแบบ20บวกมากอะ เฮ้ย เฮ้ย ขวาเราตัวหนึ่งนะฮะ ชัดเลยชัดเลยโอ้โหเยอะ อย่านะอย่านะ เลือดนักสู้ครับจิตวิญญาณนักสู้ฮะ ยิงไปก่อนครับโดนไม่โดนอีกเรื่องหนึ่งสวยเพื่อนเอายังไม่หมดนะฮะ ที่ไหนวะ โอ้โหดันมาจากทุกทางก็ไม่อยู่ที่เดียวแล้วครับน่าจะในบ้านนะ โอ้โห รู้ทุกจุดนะครับ คือแบบ ยังเห็นกันอยู่นะครับทุกคน เฮ้ย 4-3 แล้วเอาโดนนำมันนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมยิงแค่นี้เราโดนนำเหรอเนี่ย ไม่ได้นะครับ เราจะต้องปิดเกมนี้นะฮะ มาทำคลิปก็ต้องขอแบบจบแบบโกโก้หน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับเปิดมุมให้น้อยที่สุดครับห้องกลางโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เอาโดนด้วย โอ้โห ทุกคนครับคือไทม์ไลน์การยิงของผมแบบมันเอา คือแบบเล็งไปมันเข้าเป้าตลอดครับผมไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่า ทำไปได้ยังไงนะ เฮ้ย 4-4 ว่ะทุกคนครับไม่จบง่ายๆว่ะ
Bomb defused.
นี่ฮะมันคือการใช้จิตสัมผัสจริงๆนะครับคือแบบผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตรงนั้นนะฮะ <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
Mission success. All right,
สู้ตายครับทุกคน <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะมันทีมเราเขายิงกันเองทุกวินเลยสองคนนี้นี่น่าจะมีปัญหาส่วนตัวกันครับโอ้โหมาไงเนี่ย ตัวนี้นี่ชอบมาโผล่แบบงงๆนะครับตัวเมื่อกี้ที่ผมยิงไปเนี่ย ชอบมาที่ที่แบบไม่น่าจะเดินมาได้ เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะใช่ปะ ใช่ปะนะใช่ปะนะไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหเสลดเต็มคอแล้วผม ช่วงนี้คนไม่สบายกันเยอะนะฮะรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน ทุกคนครับ มีโดดมาหลบ <laughs> ผมอยากรู้เลยว่าท่านผู้ชมตอนนี้มีใครปิดเทอมแล้วบ้างครับ คือผมสงสัยว่าทำไมกูยังไม่ปิดสักทีครับเนี่ย ไม่เข้าใจครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไปมาเราเริ่มเสียเปรียบนะ เอ้า เอหลุดแล้ว โอ้โหทีมเราบอมเอหายหมดแล้วนี่ว่า นี่ โอ้โห ยิงยังไงก็โดนนะฮะ มันสิเข้าเปาไงแท้ เอายังไม่หมดอุ้ย ที่วางเหรอ ไหนวะ เฮ้ยมันเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห ไอ้เชี่ยทำไมกูมองไม่เห็นมันวะ โอ้โหเขาเห็นผมนะครับแต่ผมไม่เห็นเขานะครับโอ้โหแพ้ด้วย